ตอนนี้ดิฉันอยู่ตึก BU มของมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะคะ และข้างหลังดิฉันคือตลาดนัด BU Market เป็นศูนย์รวมของมหาของนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่หนึ่งเลย เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีร้านอะไรบ้าง
ตลาดนัด BU market ตลาดนัดมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต เป็นแหล่งช้อปปิ้งของนักศึกษาในมหาวิทยาลัย เหล่านักช็อปไม่ต้องไปเดินช็อปที่ไหนไกลๆ มีเวลาให้เดินเลือกซื้อของได้ตลอดทั้งวัน บรรยากาศเป็นไปด้วยความกันเองของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของ สำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ช็อปใหม่ๆ ตลาดนัด BU market อาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับท่านได้
ก็ส่วนมากก็มาเดินบ่อยค่ะ ก็มาซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ากับเพื่อนๆ แล้วก็สถานที่ก็โอเคค่ะ มาเลิกเรียนแล้วก็ลงมาเดินได้เลย
วันนี้ขายดีไหมคะ
ดีค่ะ
แล้วพี่มาขายทุกวันเลยป่ะ
มาทุกวันพฤหัสแล้วก็ศุกร์ค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมพี่ถึงเลือกมาขายที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพอะคะ
ที่นี่น้องๆน่ารักค่ะ ช่วยกันอุดหนุนกันเยอะค่ะ
สำหรับคนที่สนใจที่จะซื้อของนะคะ เชิญมาได้เลยนะคะ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ตลาด BU Market นะคะ มีวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดโมงสี่สิบ ถึง สี่โมงครึ่งนะคะ มาเดินกันเยอะๆนะคะ